ที่มาของศัพท์ทางวิทยาศาสตร์ที่หลายคนอาจไม่รู้มาก่อน อย่างแรกเลยนะครับคำว่าแคลคูลัส แคลคูลัสที่ย่อมาจากภาษาละตินที่เราพูดกันว่าก้อนกรวดหรือว่าก้อนหิน มันเป็นคำมาจากแคลคูลัส เป็นวิชาที่ทุกคนหลายๆ คนชอบมันมากคำว่าแคลคูลัสคำต่อไปนะครับคำว่าไวรัส ไวรัสนี่ย่อมาจากภาษาลาติน มันแปลว่าพิษนะครับ ผมค้นพบเกี่ยวกับเรื่องพิษในยาสูบฮะ แล้วมันก็ออกมาเป็นไวรัสลองเล็กๆฮะคำต่อไปฮะ เป็นคำว่าเลเซอร์ครับ เลเซอร์ที่เราเรียกใช้กันว่า laser pointer นู่นนี่นั่นนะฮะ คือคำย่อมาจาก Light Amplification by Key Remote Edition of Irradiation นะครับคำต่อไปนะครับคำว่าไฮโดรเจน ไฮโดรเจนคือคนที่ทำให้เกิดน้ำเป็นพระเจ้าที่ทำให้เกิดน้ำและเวลาเผาไหม้กับอากาศนะฮะแก๊สไฮโดรเจนจะไปเผาไหม้กับอากาศกับออกซิเจนทำให้เกิดน้ำนั่นเองคำต่อไปนะฮะคำว่าดอกอัญชัน ดอกอัญชันที่ทุกคนมองผ่านดอกอัญชันไป ทุกคนจะสงสัยมันว่าดอกอัญชันมันมีชื่อของมัน และทุกคนจะไม่คิดว่าดอกอัญชันจะมีชื่อแบบนี้ ชื่อของมันชื่อว่า Tithonia tertiary ครับ โอ้โหน่าทุกคนน่าจะสงสัยกันมากนะฮะ โอเคครับ